สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะวันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ และเราก็ยังคงอยู่กับ Hercules นั่นเอง เป็นการ์ดที่หลายคนตอนนี้บอกว่าอ่อนไปหน่อยนะ ซึ่งผมก็จะมาขาย Hercules กันต่อเลยครับผม โดย list นี้เนี่ยคือ Hercules Phoenix นั่นเองครับ ที่นำ Living Tribunal เนี่ยมาเป็น win con สำรองนั่นเอง ถามว่ายังไงเดี๋ยวมาอธิบายการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับใบแรกครับ Ghost Spider ครับ1 Energy 2 Power กับความสามารถเปิดตัวครับ การ์ดที่คุณลงก่อนหน้าเนี่ยจะย้ายมาที่พื้นที่การ์ดใบนี้ลงไปนะ ก็เอาไว้ move การ์ดนั่นเองครับ เอาไว้ได้ move ได้ทั้ง Human Torch MutipleMan หรือแม้แต่คอมโบกับ Phoenix ก็ยังได้ครับผม ที่ชุบชีวิต MutipleMan หรือว่า Human Torch มานั่นเอง ต่อมาก็เป็น Human Torch ครับผม 1 Energy 2 Power กับความสามารถที่แรงมากๆครับผม คือทุกครั้งที่การ์ดใบนี้ย้ายเนี่ยจะเพิ่มพลังต่อสู้เป็น 2 เท่าครับ ย้าย 1 ทีกลายเป็น 4 อีกทีเป็น 8 อีกทีเป็น 16 อะไรแบบนี้เนาะ ก็จะแรงมากๆครับ แต่เป็นการแรงที่เลนเดียวนะ เราจึงนำมาเล่นกับ Living Tribunal ได้ครับ ถ้า Human Torch เราตัวใหญ่มากๆเนี่ย ก็จะชนะได้ทั้ง 3 เลนเลยนั่นเอง ต่อมาก็เป็นนิโกะมิโนรุครับผม 1 Energy 2 Power กับความสามารถเปิดตัวครับ หลังจากที่คุณลงการ์ดใบถัดไปเนี่ย นิโกะมิโนรุจะไล่คาถาครับ ซึ่งคาถาจะมีทั้งเปลี่ยนเป็น demon นะฮะทำลายจั่วครับ Move 1ทีฮะ เพิ่มบวก2ฮะ แล้วก็เปลี่ยน location เพิ่ม Copy แล้วก็คูณ 2 ให้นิโกะมิโนรุนั่นเอง ก็จะเก่งมากๆครับ ถ้าเราได้ทำลาย Human Torch เองได้แล้วจั่วได้ หรือว่าจะใช้เป็น Move ก็ได้เช่นกันครับ ไม่แย่เลยฮะ ต่อมาเป็น Carnage ครับผม 2 Energy 2 Power กับความสามารถเปิดตัวครับทำลายการ์ดใบอื่นๆของคุณในพื้นที่นี้ แล้วก็จะได้บวก 2 ตามการ์ดที่ทำลายไป หน้าที่ของ Carnage ใน deck นี้ก็จะมาทำลาย Human Torch กับ MutipleMan เพื่อให้ PheonixForce เนี่ยชุบ 2 ใบนั้นขึ้นมานั่นเองครับ ต่อมาก็เป็น MutipleMan นะผม 2 Energy 3 Power กับความสามารถก็คือ ทุกครั้งที่การ์ดใบนี้ย้ายเนี่ยจะเพิ่ม Copy ของตัวเองเนี่ยไปยังพื้นที่อื่นนะ เฮ้ย พื้นที่เดิมเหมือนกันนั่นแหละ เอาง่ายๆคือถ้า MutipleMan Move เนี่ย ก็จะ Move ไป 1 ที แล้วก็จะเพิ่ม Copy มันเพิ่มอีก 1 ใบ เป็นการแยกร่างนั่นเองนะ อย่างที่หลายๆคนเคยเจอคอมโบคาถาแยกเงาพันร่างนั่นแหละ ต่อมาก็เป็นเวนอมครับ3 Energy 3 Power กับความสามารถเปิดตัวครับทำลายการ์ดใบอื่นของคุณในพื้นที่นี้นะ แล้วก็เพิ่มพลังต่อสู้ของการ์ดที่ทำลายไปเนี่ยมาให้เวนอมครับ หน้าที่ก็เหมือนคาเนตเลยคือทำลาย MutipleMan หรือ Human Torch ครับ เพื่อให้ PheonixForce ทุบขึ้นมาครับผม ต่อมา Deadlock ครับผม 3 Energy 5 Power กับความสามารถเปิดตัวทำลายการ์ดใบอื่นๆของคุณในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่นะ ก่อนหน้าที่เดียวกับ 2 ใบเมื่อกี้นะคือทำลายให้ MutipleMan กับ Human Torch เนี่ยถูกทำลายไปแล้วก็ให้ PheonixForce ชุบขึ้นมาเพื่อเล่นคอมโบของเราครับ ต่อมาเป็น Hulkbuster ครับ 3 Energy 5 Power กับความสามารถเปิดตัวครับรวมร่างกับการ์ดใบอื่นของคุณในพื้นที่นี้นะที่พื้นที่ที่แรกที่เราเล่น Hulkbuster ไว้เนี่ย ก็คือจะได้คอมโบเป็นสวมให้ Human Torch แล้วก็ Move จะได้คูณ 2 เยอะๆ หรือไม่ก็ให้ MutipleMan นะจะได้เพิ่ม power เป็น 8 power 2 ตัว 3 ตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็น PheonixForce ครับผม 4 Energy 5 Power กับความสามารถเปิดตัวครับ ชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายของคุณนะ1ใบ แล้วก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับ PheonixForce ครับ แล้วก็สามารถย้ายได้ turn ละครั้งด้วยนั่นเอง จึงเป็นการ์ดที่เก่งมากๆกับ deck Move ฮะ เพราะว่าถ้าเราชุบเป็น Human Torch ได้เนี่ย เราย้าย1ที2ทีเนี่ยแป๊บเดียว Human Torch ตัวใหญ่แล้ว หรือว่าชุบเป็น MutipleMan มาเนี่ยเราก็จะได้การ์ดที่ power ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ย้ายได้ทุก turn แล้วก็จะแยกร่างได้เต็มบอร์ดไปเลยครับผม ต่อมาก็เป็นการ์ดใหม่อย่างลูกพี่ Hercules นะฮะ 4 Energy 6 Power ครับ กับความสามารถก็คือครั้งแรกที่การ์ดย้ายเข้ามาที่ Hercules อยู่เนี่ย จะย้ายไปยังพื้นที่อื่นครับ ก็ถ้า combo เราติดเราจะแรงมากๆนะ เพราะว่าอย่างสมมุติเราเรื่อง Hercules ไว้เนี่ย แล้วเราใช้ MutipleMan ย้ายมาที่ Hercules แล้วเนี่ย เราจะแยกร่างได้1รอบใช่ไหม Hercules จะเตะไปที่อื่นทำให้แยกร่างได้อีกรอบนึงนั่นเอง หรือจะเป็น Human Torch ก็ตามครับที่ย้ายมาปุ๊บที่ Hercules คูณ2เสร็จปั๊บ ย้ายไปอีกทีนึงก็จะคูณอีกทีนึงฮะ เป็นตัวใหญ่ๆเบิ่มไปเลยครับผม และใบต่อมาครับผมเป็น Heimdall ครับผม 6 Energy 8 Power กับความสามารถเปิดตัวย้ายการ์ดใบอื่นของคุณเนี่ยไปยังพื้นที่ซ้าย1ที่ครับ ก็เป็นการใช้ปิดเกมได้นะ ถ้าเราบนบอร์ดเรามี MutipleMan เยอะๆเนี่ยเราก็ย้ายฟึบแค่นี้ก็แยกร่างเต็มบอร์ดแล้วก็ได้ power ที่ค่อนข้างแรงครับผม หรือเป็น Human Torch ก็ไม่แย่ด้วยนะ และใบสุดท้ายครับผมเป็น Living Tribunal หรือตุลาการ3หน้าของเรานะครับผม 6 Energy 9 Power กับความสามารถต่อเนื่องครับ กระจายพลังต่อสู้ของเราทั้งหมดเนี่ยให้เท่ากันทุกพื้นที่นะ จะเล่นได้ดีถ้าเราเล่น combo ติดนะฮะเราจะแรงมากๆทั้ง3ที่ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย Human Torch ต้องติดนะครับผม ให้ Human Torch ในตัวใหญ่ๆมาก พลังสัก 20 30 40 60 70 อะไรแบบนี้ แล้วลง Living Tribunal ไปเนี่ย ปึ้งหาร3ครับทุกพื้นที่เราทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับไม่ลงมากดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผมมาที่เกมนี้ครับ พื้นที่แรกเปิดมาเป็น The Raft เราอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า เราเป็น deck combo turn 4 turn 5นะ แต่ไม่แน่ครับในเมื่อเราเป็น deck move เราอาจจะชนะที่ The Raft แล้วก็ปล่อยช่องว่างไว้ได้ เขาเปิดมาเป็น Black Knight ครับ Hell's Kitchen จั่วเป็น Human Torch และ นิโกะมิโนรุครับเป็นทำลาย ผมว่าเราอยากเล่นหรือเปล่าทำลายจั่ว เราอยากจะรีบหา PheonixForce นะครับ จริงๆ MutipleMan ก็น่าเล่นแหละ แต่ถ้าได้จั่วก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว เราก็ยังคงไม่มานะ PheonixForce ของเรา คามาทาช เลดล็อกไปก่อนไหม เลดล็อกเทมโปไปได้ เราหา PheonixForce 1 ใน 3มา turn หน้ามา ขอร้องเลย ปล่อยเขาชนะเดลลาไปเลยก็ได้ครับ เราไม่แคร์ PheonixForce ยังไม่มาอีกเหรอ เรา Hercules เนาะแบบนี้ Hercules กลาง turn หน้าถ้า PheonixForce มาเรา combo กับ Ghost Spider ได้ ไป มาเถอะ ขอร้องเลย
คู่ต่อสู้สนับ
แล้วเขา snap มันแล้วแต่ผมไม่ได้จะกลัวไง เรามี combo ที่เราอยากทำไง มาสิ ชนะไปเลยเดลาฟอะตามสบาย PheonixForce จึ๊บมาสักทีครับพี่น้อง มา เดี๋ยวได้ Human Torch ตัวใหญ่ๆเลย เขาไม่น่ามีคิวมงเกอร์อยู่แล้วใช่ไหม เขาเป็น deck Black Knight discard ซาบูอะไรแบบนี้ ไม่น่านะ ไม่น่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปิดเกมด้วยใบไหน แต่ผมว่าน่าจะปิดเกมด้วย Living Tribunal เนาะ เพราะว่า Human Torch เราก็ตัวใหญ่อยู่อะ ยกเว้น Human Torch เราจะโดนยิงไง นี่ วืดดึงมาครับ 7 คูณ 2 14 แล้ว Hercules เตะกลับไป 28 ครับ ใหญ่เบิ่มๆ บอกเลย เราหักทุบให้แหลกครับ ทุบให้แหลก ทุบให้แหลกอะไรเรา แล้วเดี๋ยวเราย้ายอีกเป็น 40 มา 56 แล้ว Living Tribunal หาร 3 ให้เรา เกมนี้ชนะได้ไม่ยาก ถ้า Human Torch เราไม่โดนยิงอะนะ ยังพูดคำเดิมว่าถ้าไม่โดนยิงครับ เราใหญ่มากๆอยู่แล้ว 3 เลนเลย เขาเล่นมา2ใบครับ นี่
นี่คือคำพิพากษาของข้า
คำพิพากษาไง 27 ครับ ชังชีผมหลบไง ทำให้เกมนี้ เราชนะมาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาต่อกันที่เกมนี้ครับผม เปิดพื้นที่แรกเป็นวอลเมีย น่าสนใจมากๆ เราสามารถทำลาย Human Torch ได้ฟรีครับ ถ้าเรามี PheonixForce นะ เราจะ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย และใช่ครับ PheonixForce ยังไม่มา ผมผ่านก่อนแล้วกัน เขาเปิดมาเป็นซาบู เรายังไงดี นิโกะจั่วป่ะ นิโกะ move PheonixForce มาแล้วครับ โอเคเลย งั้นผมเล่นเป็น Human Torch ทำลายที่วอลเมียเนาะ แล้วก็นิโกะเนี่ย ลงไปก่อนเพื่อ move turn หน้า เราเล่น PheonixForce จะได้ move Human Torch ได้ฟรีๆ1รอบครับ สิ่งที่เรากลัวคือ เขามีคิวมองเกอร์ไหม เราไม่อยากจะให้ Human Torch เราถูกทำลายนะ deck นี้ แต่ถ้าเราจะใส่การ์ดอย่างไคล่ามาแบบเนี้ยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะทำลาย Human Torch เราเองไม่ได้ เอ้า เกือบไปแล้ว ถ้าเขาชุบใบอื่น เรียกใบอื่นมาแล้วถูกทำลายนี่ Human Torch เราไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย combo เรามาแล้ว ให้ Move หนึ่งที แล้วผม Hercules ขวาไอ้ Hercules ซ้ายครับ Move Human Torch ไปทางซ้าย คูณ2 Hercules เตะกลับมาอีกคูณอีกฮะ แค่นี้ก็เราก็แรงมากๆแล้ว ปัญหาคือ Human Torch เราจะโดนยิงไหมอีกเนี่ย กังวลอยู่อย่างเดียวเลย โดนเตะครับปัก แล้วเขาเล่นอะไร ยังไงดี เซล่า เฮ้ยเซล่าอะไรอ่ะ มีฮิวมองเกอร์เปล่า คือ combo เราตอนนี้แรงมากผมบอกเลย ย้าย Human Torch หนึ่งรอบ มาทางซ้ายคูณ2 Hercules เตะกลับคูณอีก2ทำดอย้ายอีกคูณอีก มาดูกันว่า เราจะทำ combo เราติดไหม เขาต้องมันวันดูอะ ประเด็นคือ Human Torch เราอะต้องหลบชางคีเขาด้วยนะครับ ยังไง เราต้องจะหลบชางคีเขาสำเร็จหรือไม่ เขาเล่นชางคีไหน เราไหวไหม มันลุ้นจังวะ โคตรแรงอะตอนนี้บอกเลยแรงมากๆ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ข้าเห็นเส้นทาง
แรงสุดๆ นี่แคปได้แคป แรงเป็นร้อย 3เลนนะ วาบ โอ้โห แล้วเขาชนหมัดมาแล้วฮะ ว่าชางคีไม่น่าพ้นชางคีครับ เตะ บัก เรียบร้อย ข้าเห็นเส้นทาง ถ้าเรามุกไปทางซ้ายอะรอดไปแล้วนะ แบบ Human Torch อ้าว ไม่ต้องดึงแล้วเพื่อน ไหวปะเนี่ย เอาโดนยิงอยู่ดี ไม่ไหวปะ ให้ Human Torch เรามากลางแล้วทำดอกย้ายไปทางซ้ายสุดอะเราชนะแล้ว แต่ไม่ได้ย้ายไง โอ้โห แพ้ไปครับผมเกมนี้ แต่ combo เราติดนะเอาจริง GG ครับ แล้วมาต่อกันเลยครับผม เปิดโลชั่นแรกครับ เป็น Asteroid M ครับ Move การ์ด 3 4 G ไป เราไม่น่าได้ผลของ Asteroid M ได้ผลสิ เรามี PheonixForce 4G พอดี ทุบ Human Torch ทุบ MutipleMan มาได้ย้ายฟรี1รอบตอนลง ใช้ได้ใช้ได้ Dream Dimension ครับ อันนี้ไม่ดีนะ โอ้โหแล้วมือเรา อยากจะเปลี่ยน Dimension ทิ้งแล้วนิโกะก็เปลี่ยน location พอดีผมว่าเราอยากเปลี่ยนโลมากกว่า เราไม่ชอบ Dimension ครับ เขาเป็นวูล์ฟเวอรีนแย่แล้วฮะอันนี้ มีสิทธิ์ที่เขาจะมีคิวมองเกอร์ แล้วเราก็จะโดนคิวมองเกอร์ยิงนะ แลบชูรี่ครับ เราได้แม่ ไม่ได้อะไรที่เป็นประโยชน์เลยตอนนี้ เราลงโคสันไป tempo ครับ โดนดึงอีก อ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยได้คูณ PheonixForce มาแต่การ์ดทำลายไม่มาเลยฮะทั้ง3ใบเลยเรดล็อกคาเนตเวนอม อะไรครับเนี่ยเรา Hercules ขวาครับเอาคูณก่อนแล้วย้ายไปซ้าย ปึ๊บเอาให้ เขาเป็นเดดล็อกครับทำลายไป2ใบทั้งวูล์ฟเวอรีนแล้วก็เซเบอร์ทูธครับ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
พูดพอแล้วเพื่อนโอเค หยุดพูดให้ เอาอะไรอ่ะเราใส่การ์ดทำลายมา3ใบอ่ะ แต่เราไม่ได้ <laughs> อะไรเลยอ่ะ ผมเล่นแอโร่แล้วกันเนาะ แรงที่สุดแล้วจากโคสันเรา แอโร่ขวา เขาน่าจะเป็นเดดล็อกดึงมาขวาใช่ไหมแอโร่เราดึงการ์ดไปล่าสุดนะฮะ สุดท้ายที่ลงอ่ะเดดล็อกเขาเพิ่งลงมาก็จะมาที่ทางขวา แต่เราจะชนะเกมนี้ยังไง ใส่การ์ดทำลายมา3ใบ ไม่มาเลยสักใบเขาวักเขาโดนอะไรอ่ะ เอาโดนเอาโดนเอางงผมงงเหมือนกันตอนนี้ ยังไงวะ เกิดอะไรขึ้น อันแน่ๆมีส่งอีโมด ผมก็งงเขาก็งงหรือเปล่าอันนี้คาเนตทำลายวูล์ฟเวอรีนไปนะครับ1ใบ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ออกกลาง โอเค turn สุดท้ายฮะจนถึง turn นี้ ทั้ง3ใบที่ใช้ทำลายก็ไม่ขึ้นมือ ทีนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะปิดเกมด้วยอะไร เราเล่นยังไงดีอะ ยากจัง ทำดอขวาปะ น่าจะดูดีที่สุดครับตรงกลางเราจะมี20เอ้ยมี18ทางซ้ายบวกอีกหน่อยเป็น26กลาง18ซ้าย26ข้างขวา16เขาจะปิดเพจด้วยอะไรได้บ้างเดทไหมเดทขวา มีอะไรอีกไม่รู้ฮะ คิดเพย์เขาไม่ออกเหมือนกันอะเราเล่นเพลย์นี้แล้วกันเพลย์ที่เราคิดว่าน่าจะดีที่สุดในเว็บแรก ไป
ข้าเห็นเส้นทาง
ถ้าเห็นเส้นทางไง เอาฮุบไปทางขวาอีกทีหนึ่งคูณอีกทีหนึ่งเอา คูณ2อีกเอา เวนอมกินหมดง่ำเขามีเวนอมนะเวนอมแลบทูริแรงมากๆอยู่แล้ว คูณ2ไป แต่ออกซ้ายยังไงตรงกลางเป็นคิวมองเกอร์ยิงไปที่ฮิวแมนทอร์สแต่อย่างนี้หมายความว่า เราชนะเกมมาได้เพราะ Asteroid M ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาครับผมมาต่อที่เกมนี้ฮะ เป็นฐานปฏิบัติการ Avenger ครับ นี่กดเปลี่ยนเป็น Demon เรายังไม่ใช้นะ เราอยากทำลาย Human Torch ครับ เพื่อให้ Nick Frost ชุบมาแรงๆเนี่ย อูอาตูเดอะวอเตอร์ ซาคา ทำลายมาแล้ว PheonixForce ก็มา
ไฟมา
จัดไปเลยเราจั่ว2ด้วย ถ้าซาคาลงเป็น PheonixForce ไปเนี่ยจะแจ่มมาก เพราะว่าเราจะย้ายได้ไวขึ้นนะเป็น turn 3ได้ PheonixForce ก็แบบย้ายฟึบฟับฟึบฟับ แต่เหมือนจะยากแฮะแบบนี้ได้จริง โอ้โหแรงเลยแบบนี้ และเรามาจริงแอโร่ครับ ดึง Human Torch ไป PheonixForce นั่นแหละไม่มีผลอะไรครับ ขวาเป็นมิตินู เรา Human Torch ย้ายขวา buff ลงก่อนแล้วค่อยย้ายหรือ ออเดอร์เกมนี้ทำงานยังไงถ้าเราลงก่อนแล้วย้าย ลงก่อนฟึบจะ buff ก่อนแล้วย้ายไหม หรือว่า เราต้องเลือกย้ายก่อนแล้วค่อยลง ตรงนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะผมไม่เคยเล่น play นี้ อ่ะมี2 play คือลงก่อนแล้วย้าย กับ ย้ายก่อนแล้วลงนะ ถ้าลงก่อนแล้วย้ายมันแรงกว่าผมไม่ชัวร์ผมเล่น play นี้แล้วกัน ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะอันนี้ใครเคยลอง แต่ เอาจริงลงขวาก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้จินมาเล่นนะฮะเพิ่ม Energy ไปด้วย คิงพินนะ โอ้โห เหยียบไป1ที -2 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโตขึ้นได้ฮะ Hulkbuster buff ขึ้นไป ตอนนี้เราขาดแค่ Living Tribunal นะที่เราต้องการ เพราะว่าเราเล่น Human Torch เป็น Win Condition หลัก
คู่ต่อสู้สนับ
แล้วเขา snap มาแล้วเราก็ย้าย1ที ลงจินแรม1ที ลง Deadlock Tempo 1ที หรือว่าเราย้ายก่อน แล้ว Ghost Spider ดึงมาเพื่อ buff แล้วก็ Deadlock Tempo ไว้ ก็จินกลางเพื่อ ramp Energy ครับ ทีนี้เพลนี้ดีกว่า ใหญ่กว่าเยอะ เราจะได้เห็น Energy เอ้ย ไม่ใช่ Energy Power ลืมล่ำ โพลาริสครับ ย้ายนิโกะไป โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราลงเดียนหลอกไปทำลายอยู่แล้ว นี่ buff อีกหนึ่งทีโพสไปเดอร์ครับ ดึงมาครับ buff อีกหนึ่งที โอ้ถ้ามี Hercules นี่จำเลย เดียนหลอกครับทำลายนิโกะไป ไม่เป็นไรฮะ เพราะศูนย์ power อยู่แล้ว แล้วก็ได้จินครับ ramp energy ขึ้นมา
พร้อมออกปฏิบัติการ
Hercules ซะด้วย สวยเลยครับ เราเล่น Hercules กับ หรือเล่นเวนอมดี เวนอมไปก่อนไหม แล้วก็ Hercules แล้วก็ฮิวแมนทอร์ชย้ายมาครับ แล้วก็จินเพื่อ ramp energy turn หน้า หรือเราต้องเล่นอะไรเพิ่มนะ ผมว่าฮิวแมนทอร์ชเราตัวใหญ่ๆเลยแบบนี้ แรงมากๆ เขาเล่นมาเต็มที่ เป็นคลาเวนครับ เป็นจินครับ ramp energy ขึ้นไป แล้วจังเกิลนอต โอ้โห โอ้ย อย่างนี้ไม่เป็นไร ยังไม่ค่อยแย่มากเท่าไหร่หรือเปล่า อย่างน้อยทางซ้ายเขาก็เต็มแล้วนะ Hercules ออกกลางครับ นี่ฮิวแมนทอร์ชระบัฟไม่หยุด เดี๋ยวเราเพย์ปิดเป็น Living Tribunal ป่ะ ต้องหาร3นะ ไม่งั้นเราจะไม่แรง โอเค MutipleMan มาไม่ได้ใช้ฮะ Human Torch ย้ายมากลางครับ เพื่อให้ Hercules เตะไปหนึ่งที เรา Living Tribunal กับ MutipleMan ซ้ายเท่านั้นเลย แค่นี้เราก็ชนะเกมนี้แล้วป่ะ เราน่าจะทำคอมโบเราติดนะ ตอนนี้ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าแรงแบบไร้เหตุผล แรงแบบ overkill อะ แรงเกินไปมาก ยังไง ขอคอมโบเราได้ไหม เตะไปขวา โดน-2ไม่เป็นไร เพราะเราคูณ2แรงกว่าเยอะครับ ไม่เงียบ ไก่เท่าบ้าน
ปริศนา
ข้าสนใจปริศนาไง แล้วเราโดนอะไรไหม
พายุอยู่ในมือข้า
คอมโบเราติดอย่าง สวัสดิภาพ โอเคครับ เราชนะเกมนี้มาด้วยคอมโบเราได้แล้วครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาอย่างต่อเนื่องครับผม เปิดโลแรก ซับเทอเรียแล้วได้เป็นหินเนี่ยขอบคุณมาก ก็มาไวเกินนะพี่ หินก้อนนี้ ขอเป็นการ์ดทำลายสักใบ นั่นก็ PheonixForce เอามาให้อุ่นใจก่อนได้ไหม สเตรทอะคาเดมี่ นับว่าสวยเลย โรงแรมอินฟาโน่อะ PheonixForce มาแล้วก็จริงครับ แต่โรงแรม Inferno เนี่ยเป็นอันตรายกับเรา เพราะว่า PheonixForce จะชุบใบนั้นขึ้นมานั่นเอง เราผ่านก่อนได้ แล้วเขาเล่น2ใบเลยนะอันนี้ หิน1ใบ MutipleMan ก็ได้นะ งั้นผมเล่นเพลงนี้ Human Torch แล้วก็ ลากมาที่ Strange Academy นะครับ แล้วก็ภาวนาให้เธอหน้าที่เราเล่น PheonixForce เนี่ย ชุบออกมาเป็น MutipleMan แค่นั้นเลย MutipleMan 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 Please แล้วเราจะได้ย้ายไปที่ Strange Academy ด้วยนะครับ จะได้แยกร่างฟินๆเลย แยกแบบบุ้มบั้มบุ้มบั้ม เป็นไง สวย อย่างนี้แจ่มเลยครับ อ่ะ งั้นเรามา buff ก่อนบ้าง buff ก่อนแล้วค่อยย้ายเนาะ ดูกันว่าจะ buff ก่อนได้ไหม อันนี้ลองเลย เพราะว่าถ้าย้ายไปก่อนเนี่ยไอ้ฮักบัสเตอร์เนี่ยจะ buff ใครก็ไม่รู้ อ้าว นี่ฮะ buff ก่อนไม่ได้นะ โอเค นี่เราได้รู้แล้ว เขาเรียกเป็นการกีกันโตครับผม แล้วก็ไทม์สโตนครับ แล้ว Strange Academy ย้ายไป1ที ออกมาเป็นอย่างไร เหมือนเราจะดูดีอยู่นะบอร์ดเราตอนนี้ แล้วเรามีพามดอลให้เป็น play ปิดที่ strong อยู่ด้วยแล้วเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเราเล่นแบบนี้เลย ฟึบฟึบฟึบ นี่ อธิบายให้ฟัง ถ้าเราเล่นไทม์ดอลเนี่ย Human Torch จะเป็นใบแรกที่ย้ายมาทางซ้าย เพราะฉะนั้นทางซ้ายเราโตกว่าเยอะ แล้วเราก็ย้ายทุกใบมาทางขวา ย้ายทุกใบทางขวาเสร็จปุ๊บไทม์ดอลเนี่ยจะย้าย3ใบเนี่ยมาตรงกลางครับ ให้ได้มากที่สุด แล้วทางขวาเราก็เต็ม ซ้ายเต็ม กลางเต็ม นี่ สุดยอดไปเลยเพเรา เราไม่น่าแพ้อะไรหรือเปล่า ใช่ไหม เราแยกร่างกันนานเหลือเกิน อ่ะ แยกออกไป อีกใบหนึ่ง เอ้า ปึ๊บ
ข้าเห็นเส้นทาง
วาบ เห็นเส้นทาง ซ้ายเราใหญ่กว่าเยอะครับ วาบ แยกอีก วาบ แยกอีก กว่าจะแยกเสร็จ มา เราจะแพ้อะไรได้บ้าง ไม่แพ้หรอก พี่บ๊อบ บับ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  โอ้โห แล้วก็หินเท่านั้นนะผม ชนะเกมนี้มาได้ครับ GG ฮะ
ชัยชนะ